สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนะครับ สองสาม วันนะ ก็ตอนนี้นะครับก็มีข่าวคราวนะเกี่ยวกับเจ้าตัว Emma SP นะครับ ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ เข้าไปอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ มีการ ออก skill ออกอะไรมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว Emma SP สักเล็กน้อยละกันนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยทำ เกี่ยวกับพวกตัวที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการปรับการนู่นการนี่นะครับ แต่ทีนี้ Emma SP นะครับ ก็ต้องพูดถึงมันนิดหน่อยนะครับ พอดีมันเป็นตัวละครที่ ทำให้ผม ว้าวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังกับ skill มันเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็คาดหวังกับไอตัวผลของมันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ตรง กับที่ผมหวังมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะก็ เดี๋ยว มาดูเกี่ยวกับเจ้าตัว Emma SP ก่อนละกันนะครับ ก็ตัวของ Emma SP นะครับที่มีการเอา skill นะครับมาโชว์ให้เราดูนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ไอ คำที่มันแปลเป็น skill ออกมาแล้วนะครับ ว่า skill เนี่ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับวิดีโอนี้นะครับหลาย ๆ ท่านก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะปล่อยออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับโอเค ทีนี้ ตัว Emma SP เนี่ยนะครับมันมี skill ที่ผมรู้สึกผิดหวังอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของไอ ตัว skill Enma เนี่ยที่เป็น passive เนี่ยมันไม่ ดักคนตายนะครับ มันไม่ดักคนตาย ตรงเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า อืม มันแบบ ผมอยากจะให้มันดักคนตายนะ ซึ่งมันจะได้ชุบไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้มันไม่มีก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ ส่วนตัว Enma นะครับ ก็ในตัว เอส พี เนี่ยมันก็มีในส่วนของ skill Morph นะครับ ก็อย่างที่เคยคาดเดาไว้ในไลฟ์นะครับว่า ไอ้ skill Morph เนี่ยมัน มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวละครในเกมเนี่ยนะครับ มันมีตัวที่แจกสถานะ morph เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้งานจริงๆณปัจจุบันนี้นะครับ รู้สึกจะมีแค่ สอง ตัว สาม ตัวนะครับ ก็คือกบ เอส พี นะครับ Enma เอส อาร์ แล้วก็น้องกระรอกนะครับ ที่แจกสถานะ morph แล้วเราแบบว่าจับต้องได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าโอเค แจกสถานะนี้นะครับ มีแค่ สาม ตัว ส่วนพวก เอ็น เอ็น ละกบ เอส อาร์ นะเอก เอ็น เอ็น ละกบ R อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันมันแทบจะจับต้องอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้ อีกหนึ่ง skill นะครับที่ มันโดนใจผมนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยโดนใจสุดเท่าไหร่นะครับ คือตัว Emma SP เนี่ยนะครับ มันสามารถแจกสถานะ ติด cooldown ให้กับ skill ตัวละครที่มันโดน skill ไปได้นะครับ ไอ้รูปนาฬิกาเนี่ยนะครับ ซึ่งไอสถานะเนี่ยมันมานะครับ มัน จะส่งผลอะไรนะครับ มันก็จะส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับไอ้พวกตัวที่ spam skill บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ยูกิเอสพีนะครับ ตัวไทชะนะครับ หรืออาจจะเป็นยามะนะครับ แต่ความรู้สึกผมอะยามะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยส่งผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกยามะมันแป๊บเดียวก็เร่งเกรดกลับมา ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ตัวที่โดนจริงๆก็น่าจะเป็นแค่ตัวของไอ้ยูกิเอสพีตัวเดียวนะครับ ความรู้สึกผมเพราะว่า skill สามมันเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จ่าย skill สามมันเนี่ย คือแบบนรกแดกนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเกราะกันคินะครับ ตัวยูกิเอสพีเนี่ยที่มันเห็นหนาๆตีกันไม่ค่อยเข้า เพราะว่าเกราะกันคินะครับ ซึ่งถ้ายูกิเอสพีโดนเนี่ย ตัวเนี้ยโดนโดนหนักอยู่นะครับ ผลกระทบของมันนะครับ โอเค ทีนี้อะไรที่ผมผิดหวังนะครับ เพราะว่าไอการ cooldown ติด cooldown skill เนี่ย ผมหวังไว้นะครับว่ามันจะเป็นการติด cooldown หรือเป็นการ nerf นะครับ ตัวละครตัวนั้นโดยตรงนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ nerf ไทชะ หรือมันไม่ได้ nerf โกเซนหรือมันไม่ได้ nerf ไอตัวพวกที่ spam skill กันรัวๆเนี่ย มันไม่ได้ nerf ตรงนั้นโดยตรงนะครับ แต่มันมาในรูปแบบของ Emma SP นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดนะครับ มันไม่ใช่เป็นไปอย่างที่ผมคิด เป็นไปอย่างที่ผมอยากให้มันเป็นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไปให้สุดนะครับ ทีนี้การติด cooldown เนี่ยมันมาเป็นตัว Emma SP นะครับ มันก็ถือว่าสามารถเอามาเล่นเคาน์เตอร์ในส่วนของไอ้พวกทีมที่แบบ speed control นะครับ spam skill กันรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะผมว่าโดนผลกระทบหนักนะครับ หนักอยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวย้อนกลับมาพูดถึง skill เอ็นมะคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ก็เอ็นมะนะครับมันก็จะมีตีธรรมดาเนาะ passive แล้วก็ skill สามนะครับ ก็การตีธรรมดานะครับ มันก็จะมีโอกาสติดไอตัวปีกค้างคาวนะครับ หรือว่าฝั่งนู้นขยับหรือใช้ skill พวกเนี้ยนะครับ มันจะมีโอกาสติดปีกค้างคาวนะครับ ครบสาม stack นะครับ ปีกค้างคาวก็จะกลายเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวสถานะที่ทำให้ติด cooldown skill นะครับ แล้วก็ตัวเอ็นมะนะครับ ก็ยังคง concept เดิมนะครับ ที่ skill ไปแล้วเนี่ยศัตรูจะติดสถานะม็อบนะครับ แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของไอการเอาเลือดนะครับของทีมตนเองนะครับ มากลายเป็นในเจ้าตัวกากอยนะครับ หรือตัวมังกรที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนตายหรืออะไรนะครับ ตัวเอ็นมะก็จะแจก skill สามฟรีไปหนึ่งทีนะครับ ก็ไม่ใช่ฟรีดิ ต้องบอกว่าตัวเอ็นมะเนี่ยมันจะลัดคิวมาแจก skill สามใส่เจ้าตัวละครที่ทำให้เพื่อนเพื่อนของเราตายนะครับ ทีนี้ไอตัว skill เนี้ยมันไม่ได้แจกฟรีนะครับ ที่ผมไปอ่านมาดูนะ มันจะต้องใช้สามลูกไฟนะครับ ซึ่ง ถามว่าตัว Enma กับการใช้สามลูกไฟเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทีมที่เล่นพวกเป็น speed control อะไรเงี้ยมันจะมีตัวแจกไฟมาอยู่หนึ่งตัวในทีมอยู่แล้วนะครับ เรื่องปัญหาไฟเนี่ยน่าจะไม่ไม่น่าจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ โอเคนะคร่าวๆนะ skill ก็ประมาณนี้นะครับ Enma นะครับ จากตอนนี้นะถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือ rework อะไรนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเอามา counter speed control ได้นะครับ แล้วก็มันก็เข้าไปเล่นใน speed control ได้เหมือนกันนะครับ ก็โดดเด่นเลยนะครับ ก็เป็น skill ม็อบนะเหมือนเดิมนะครับ speed เริ่มต้นที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็เป็นตัวที่ speed เร็วมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัว skill นะครับ ก็ถามว่าว้าวไหมก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันว้าวมากไหมก็ ผมความรู้สึกตอนนี้ผมเฉยๆนะครับ แต่พวกคนที่ไม่พวกคนที่โดนผลกระทบหนักอาจจะเป็นพวกทีม speed control นะครับ แต่ทีเนี้ย speed control พอ Emma SP เข้ามันก็จะเอา Emma SP ไปเล่นกับ speed control นะครับ แล้วทีมนะครับที่เล่นช้าๆเนี่ย คือจากเมื่อก่อนอ่ะมึงเล่นช้าแล้วนุ้ยมึงยังมีโอกาส skill สวนไปใช่ปะแต่ทีเนี้ยมึงเล่นช้าแล้วมึงโดน Emma SP ติดไอ้ cooldown skill เข้าไปอีกนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะยิ่งตอกฝาโลงทีมที่เล่นช้าๆนะครับ ผมบอกเลย ทีมที่เล่นช้าแล้วต้องแล้วต้องออก skill ด้วยอย่างเงี้ย ผมว่าผมว่าถ้าเกิดเล่นเนี่ยยากโคตรๆนะ ถ้าเจอพวกคนที่จัดทีม Emma SP มาแบบว่าเป็นทีมทีมที่มันแบบสมบูรณ์นะครับ ผมว่าเล่นยากนะครับ คือจากเมื่อก่อนเนี่ยมึงโดนแช่แข็งโดนดึงเอโดนดึงเกตโดนคุมหัวเนี่ย น่ารำคาญแล้วนะ ทีเนี้ยถ้า speed control มันอัปเกรดเข้าไปอีกคือการเอา Emma SP เนี่ยเข้าไป cooldown skill ใส่ตัวของเอพวกตัวละครที่เล่นช้าๆกันอีกนะครับ ผมบอกเลยระเบิด <laughs> นะครับ โอเค แต่ทีนี้นะครับทีนี้ทีมอะไรนะครับที่ไม่โดนผลกระทบนะครับ แต่ตอนแรกอะ่ะผมคิดว่าทีมโอนิตีแจมผมจะโดนนะครับ แต่พอ skill มันออกมาแล้วลองไปอ่านลองไปทำความเข้าใจกับ skill มันมานะครับ ทีมโอนิตีแจมลอยลำนะครับ ถามว่าทำไมโอนิตีแจมมันถึงลอยลำนะครับ ก็เพราะว่าทีมโอนิตีแจมนะครับ ทุกๆตัวมันกด skill หนึ่งอย่างเดียวนะครับ มันมีชิรานุยตัวเดียวนะครับที่ต้องกดในส่วนของไอ้เจ้าตัว skill สามนะครับ แต่ถามว่าชิรานุยเนี่ยหนึ่งเกมมันกด skill สามบ่อยอะไรขนาดนั้นไหมไม่ครับ คือเกมหนึ่งอ่ะพวกคาราสุตีนะครับ หรือว่าพวกโชคุเลตีเนี่ยหรือไอ้พวกเนี้ยตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมานะครับเออมันก็แทบจะจบเกมแล้วนะครับ แล้วก็ตัวชิรานุยเนี่ยมันก็แทบแทบจะไม่ค่อยได้กด skill สามหรอกนะครับ เกมหนึ่งผมให้ยังเก่งเลย มีโอกาสกด skill สามประมาณสามครั้งมากสุดนะสามครั้ง เพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมเล่นเนี่ยความรู้สึกผมอะจะได้กดแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง เพราะว่า นอกนั้นมันจะกลายร่างก่อน มันจะตายไปก่อนนะครับ มันจะตายแล้วก็มันจะเปลี่ยนร่างก่อนนะครับ ซึ่ง ทีนี้พอเจอ Emma SP ทีมตีแจมก็ลอยลำนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องกลัวนะครับ ติดม็อบนะครับ ติดม็อบคาราสุเทนงูนะครับ มันสามารถล้างม็อบล้าง stun ได้ชิวๆอยู่แล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวคาราสุเทนงูนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ต่อให้ มันจะโดนแบบติด cooldown skill นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทีมตีแจมคืออะไรครับ ทีมตีแจมมันเล่นตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับ ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีเบิ้ลแค่นั้นเองนะครับ ก็ทีมตีแจมก็รอดพ้นไปนะครับสำหรับ เจ้าตัว Emma SP นะ ส่วน ทีมอื่นๆนะครับ ทีมที่ผมทีมที่ ผมให้ความรู้สึกว่าโดนผลกระทบมากสุดอะคือไอ้พวกที่เล่น ยูกิ เอส พี นะครับ อันเนี้ยโดนผลกระทบหนักสุดนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่ายูกิ เอส พี เนี่ย ถ้ามึงไม่ได้กด skill สามนะ มึงง่อยแดก ไอ้เหี้ย มึงง่อยแดกเลย ที่มึงอึดๆ ที่มึงน่ารำคาญเพราะเหี้ยอะไร เพราะว่ามึงมีโล่กันคิ ที่แม่งโคตรจะหนา แล้วพวกตัวละครเนี่ยแม่งตีโล่กันคิมึงไม่ค่อยเข้า ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ทีนี้เกิดตรงที่ว่าถ้ามันติด cooldown ปุ๊บ skill สามมึงไม่ได้ออก พอมึงไม่ได้ออก skill สามปุ๊บ มึงไม่มีโล่ พอมึงไม่มีโล่ปุ๊บ มึงแตก อันเนี้ย อันเนี้ยโดนเต็มๆนะครับยูกิ เอส พี เนี่ยโดนเต็มๆ ถ้าเกิดเจอแบบพวก Emma SP มาแบบดับแก้ทางอะไรอย่างเงี้ยนะ ยูกิ เอส พี เนี่ยโดนเต็มๆนะครับ ต่อมาใครอีกที่ spam skill ไทชะนะครับ ไทชะความรู้สึกผมเฉยๆนะครับ ถามว่ามัน กระทบไหมก็ถ้าเกิดสมมุติไทชะ skill สองไป skill สองไปแล้วอะนะมันมันโอกาสที่เราจะต้องเปลี่ยนใน skill สองอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่าตัว skill สองอ่ะมันอยู่สอง turn นะครับ ซึ่งมันอยู่สอง turn เนี่ยมันก็มีเวลาพอที่จะวน turn กลับมา re skill ได้อยู่นะครับ พอนะ พอที่จะมีมีเวลา วน turn กลับมา re skill ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะ โดนผลกระทบเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว Emma SP นะ ก็ถามว่า มันถึงขั้นเล่นไม่ได้เลยไหมก็เล่นได้นะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะวน turn กลับมาทันนะ เออ ในบางโอกาสนะครับ ในบางโอกาส ก็ถือว่าอันนี้ก็โดน โดนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วกันนะครับ ใครอีกโกเซน โกเซนอาจจะตก meta ไปแล้วนะครับ แต่ถามว่า ตัวของโกเซนเนี่ย ถ้ามันโดนติด skill เอ้ยโดน cooldown skill สองไปเนี่ย มีผลกระทบไหมมีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวโกเซนนะครับ มีเงื่อนไขคล้ายๆกับตัวของ ยูกิ เอส พี นะครับ ที่มันอึดๆเนี่ย เพราะว่ามันมีตัว skill สองนะ ที่เสกโล่ให้มันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่มี skill สองที่ดึงแล้วเสกโล่ให้ตัวตัวละครของมันเนี่ย มันก็ค่อนข้างบางพอสมควรนะครับ แล้วซึ่งตัว skill สองเนี่ยเป็น skill ที่น่ารำคาญนะครับที่สุดของตัวโกเซนแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดติดติด cooldown เสร็จปุ๊บ ทีนี้มัน skill สองไม่ได้ใช่ปะ skill สองไม่ได้มันก็ดึงฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ มันก็จะทำให้การตัด combo การป่วนเกมเนี่ยอาจจะ drop ลงไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีคนเล่นโกเซนนะ อาจจะมีนะครับ แต่ถามว่ามันเอฟเฟกต์มากไหมก็ ผมว่ากลางๆนะครับ กลางๆ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากนะครับ ต่อมา ยามะ เอส พี นะครับ ที่สแปมพวก skill นก skill อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เหมือนผมก็รู้สึกว่ากลางๆนะครับ เฉยๆ เพราะว่า ตัวยามะเนี่ยมันสามารถเร่งเกจตัวเองนะครับ กลับมาได้ไวแบบไวโคตรพ่อโคตรแม่ไวนะครับ ต่อให้มันจะติด cooldown skill ไปนะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถที่มันแบบเร่งเกจตัวเองกลับมาได้ไวมากๆเนี่ย ผมว่ามันก็พอที่จะเร่งเกจตัวเองกลับมาล้าง cooldown แล้วก็สามารถใช้ skill ได้ต่อ แต่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้แย่ขนาดที่แบบโอ้โดนโดนโดน Enma SP แล้วเล่นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดติดม็อบเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออแต่ถ้าเกิดติดแค่ cooldown skill เนี่ยก็ผมว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับ ต่อมาใครอีกนะครับที่ spam skill ก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้นะครับเออ นี่ ตัวยาโตะนะครับ ยาโตะก็ยาโตะก็เหมือนกันนะครับ เพราะยาโตะเนี่ยมันจะ spam skill สามกันนะครับ แจกสถานะแจกสถานะแจกสถานะไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดยาโตะโดน Enma SP เนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอมัน spam skill ไม่ได้ใช่ป่ะ มันติด cooldown อย่างเงี้ย มันก็จะ จ่ายพวกสถานะของมันไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ตัวยาโตะเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ พวกตัว spam skill ทั้งหลายแหล่เนี่ย เวลามันโดนติด cooldown ไปเนี่ยมันจะง่อยแดกนะครับ มันไม่เชิงง่อยแดกหรอก แต่คือมันแบบ มันมันมันเล่นมันมันมันจะเล่นแบบรำคาญอ่ะ มันจะน่ารำคาญอ่ะ คือสมมุติว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยคือมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไร มึง skill สามไปเรื่อยๆ skill สามไปเรื่อยๆ มึงก็โดนดิ มึงก็โดนสถานะไอ้พวกนี้ไปดินะครับ แต่ทีนี้พอโดน Enma SP ขัดหรือแบบโดนติด cooldown ไปแล้วเนี่ย มันก็จะ มันมันจะน่ารำคาญขึ้นนะเออ ถ้ามันจะน่ารำคาญอ่ะ ผมผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปเล่นไปเล่นแล้วไปเจอติด cooldown เนี่ย พวกคนเล่นเล่นตัวประมาณนี้น่ารำคาญแน่นอนนะครับ ต่อมา speed สอง gauge speed สอง gauge ก็น่าจะไม่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า speed สอง gauge มันวัดกันที่ speed อยู่แล้วนะครับ หรือว่าพวก speed ไอ speed โชกุเลอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็มันวัดกันที่ตัวเร่งเกจอยู่แล้วเนาะ เพราะถ้าเกิดเร่งเกจได้เร่งเกจติดเสร็จปุ๊บมันก็บึ้มบึ้มจบเอ็นมาก็ไม่น่า ไม่น่าได้มีโอกาสมาสวนอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวของโชกุเลกับพวกอาชูล่าอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นแค่ combo เดียวก็คืออาชูล่าโดดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill สามโชกุเลมันก็จะระเบิดออกมานะครับ มันก็จะทำ damage ปิดเกมแล้วพวกเนี้ยนะครับ พวกนี้ก็ น่าจะกลางๆนะครับ น่าจะกลางๆ เพราะว่ายังไงยังไงทีมทีมพวกนี้มันแพ้มันแพ้ Enma เอส อาร์ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเกรดแรกเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวเกรดแรกมันไม่ได้ออก มันโดน Enma เอส อาร์ ดักมันก็แทบจะแพ้แล้วนะครับสำหรับทีมสองเกรดก็ น่าจะไม่ต่างจากเดิมนะครับ นั่นก็เพราะว่า ถ้าเร็วกว่าก็มีสิทธิ์ชนะนะครับ แต่ถ้าช้ากว่าก็ ถ้าเกิดช้ากว่าก็กลับไป loop เดิมนะครับ loop ที่เหมือนมันเจอ Enma เอส เอส อาร์ นั่นแหละนะครับ เพราะว่าพอเกรดไม่ออกใช่ปะเกรดแรกไม่ออกเกรดสองก็ตามไม่ทันนะครับ เสร็จก็จะโดนฝั่งนู้นเขาเซตทีมทำนู่นทำนี่นะครับ โอเค ก็สำหรับป้าย Emma SP นะครับ ก็สรุปรวมๆนะครับ skill จากที่ไปดูมานะครับ ก็ถือว่าเข้ากับทีม speed control เนี่ยน่าหีแน่นอนนะครับ ผมพูดเลย <laughs> น่าหีแน่นอน ถ้าไปเล่น speed control อ่ะ แล้วยิ่ง speed มึงสูงสูงมึงไปแปะ cooldown ฝั่งนู้น แปะ cooldown แปะ cooldown นะครับ กวนส้นตีนแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ทีมที่โดนผลกระทบนะครับ ก็ speed control เหมือนกันนะครับ พวก speed control นะครับ ก็จะโดนผลกระทบนะ ไม่ว่าจะเป็นยาโตะไม่ไม่ต้องบอกว่าพวก spam skill บ่อยๆ อย่างนี้ดีกว่าเออ อย่างที่โดนหนักๆนะสองตัวยูกิที่ต้อง spam skill สามตลอด เพราะว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มี skill สามมันจะไม่มีโล่นะครับในนี้โดนหนัก แล้วก็ตัวยาโตะนะครับ ยาโตะเนี่ยอาจจะไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าตัวยาโตะเนี่ยมันก็ค่อนข้างอึด แล้วก็มันก็ยืนได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะหนักตรงที่ว่าเราอาจจะแจกสถานะเนี่ยได้ช้าลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ก็น่ารำคาญอยู่ดีนะครับเนาะส่วนทีมที่ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ก็จะเป็นทีมตีแจมนะ โอนิไม่ว่าจะเป็นโอนิตีแจมนะครับโชคุเรตีแจมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่น่ากังวลอะไรนะ เพราะว่าพวกนี้มันใช้แค่ตีธรรมดากันอยู่แล้วนะครับ ตีธรรมดาเอาตีเบิ้ลจากชิรุนุยนะครับ ถ้าติดม็อบก็คาราสุเอามาล้างนะครับ เพราะว่าคาราสุก็มันสามารถเล่นไว้กับทีมตีแจมอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวคาราสุเนี่ยมันสามารถดึงเพื่อนไปตีได้นะครับ ก็คาราสุมันก็มีล้างซีซีของมันอยู่นะครับ stun ม็อบอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยโดนผลกระทบเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็สำหรับพูดคุย Emma SP ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมชอบเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของติด cooldown skill นะครับ แล้วก็ที่ค่อนข้างผิดหวังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไม่มีไม่มีการตายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะปรับมีปรับมีอะไรเปล่านะ แต่ว่าเหมือนมันจะไม่มีในส่วนของเวลาศัตรูตายแล้วกลายเป็นซาลาเปานะครับ แล้วมันห้ามชุบอะไรเงี้ยเออโอเคก็เสียดายนิดนึงนะ เพราะว่าในเกมเนี้ยในเกมเนี้ยมันเป็นจุดขายของเอ็นมะเลยนะเว้ย เอ็นมะจุดขายคือแบบมันสามารถกันคนชุบได้อะเออแบบพวกฮิโยริโบอะไรเงี้ย มันจะชุบไม่ได้นะครับ รู้สึกเกมนี้จะมีแค่สองตัวเองมั้ง มันจะมีเอ็นมะทำได้ แล้วก็มีหมาของน้องสาวผีดิบอะที่ว่าเวลาคนตายแล้วหมามันจะเข้าไปอยู่ในช่องนั้นแทนอะเออ มันก็จะทำให้ชุบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เสียดายอยู่ที่ว่าจุดเด่นตรงเนี้ยมันไม่มีใน Emma SP นะครับ ส่วนในส่วนของไอ skill morph นะครับ หรือสถานะที่กลายเป็นซาลาเปา ก็มีอยู่ก็ไม่เกินคาดนะครับ ไม่เกินคาด เพราะว่ามันก็น่าจะพอเดาได้นะครับ เพราะว่าตัวสถานะเนี่ยมันในเกมก็มีน้อยที่น้อยตัวที่จะเอามาเล่นแบบเอามาเล่นจริงจังนะครับ ก็มีน้อยก็ มี สามตัวนะครับ กบ เอส พี แล้วก็ น้องกระรอกแล้วก็ Enma นะครับ ก็ Enma เอส พี จะมีสถานะนี้ก็ ไม่ไม่แปลกไม่แปลกนะครับ โอเคน้อง Enma สำหรับ Enma เอส พี ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะมีปรับมี rework skill หรือมีนู่นนี่ยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดในปัจจุบันนี้ที่มีนะครับผมว่าก็ โอเคนะครับ โอเค ทีมที่จะตายไปนะครับ ไม่ใช่ speed control นะครับ ทีมที่จะตายไปจริงๆนะครับ คือไอ้พวกทีมที่เล่นช้าๆ แล้วโดนแล้วก็โดนโถม skill เข้ามานะครับ ไอ้ทีมพวกนั้นนะครับ ผมว่า ผมว่าลำบากอ่ะ เออ คือเมื่อก่อนมึงลำบากแล้ว เดี๋ยวนี้มึงยังต้องมาติด skill ไอ้ติด cooldown อีกนะครับ ลำบากนะครับลำบาก สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็จะบีบให้คน ต้องเล่นช่องสองติด speed มาด้วยนะครับ หรืออย่างต่ำๆก็ต้องมี speed บวกสัก ห้าสิบหกสิบ นะครับ ตัว turn มันจะได้ไม่จมนะครับ ถ้าเกิดเล่นช้าๆเงี้ยโอ้ turn จมโดนเขา จัดหนัก skill spam skill จัดเซตทีมนู่นนั่นนี่นะครับ ก็โอ้โหเล่นยากนะครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ มันเล่นได้ มันเล่นได้ทุกทีมแหละนะครับ แต่ว่ามันน่ารำคาญแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่อาจจะบอกเฮ้ยพี่ทีมนู้นก็เล่นได้นะเอ้ยทีมช้าไม่มี speed ก็เล่นได้นะนู่นนี่ คือมันเล่นได้ครับ มันเล่นได้แต่มันน่ารำคาญอ่ะเออมึงเข้าใจไหม คือมึงเล่นได้เว้ยแต่มันน่ารำคาญนะครับ แต่อย่างถ้าเกิดเล่นทีม speed เนี่ยไอ้เหี้ยชีวิต happy ไอ้สัตว์แป๊บเดียววน turn กลับมาแจก skill ทำนู่นทำนี่โอ้ยสบายนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับพูดคุย Enma เอส พี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปกติไม่ค่อยทำหรอกพวกตัวยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับ แต่พอดี Enma เอส พี เนี่ย skill มันโดนใจผมนะครับ ผมก็เลยจัดให้สักหนึ่งบทเพลงแล้วกัน <laughs> มาบ่นให้ฟังกันขำๆนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอมันปรับ skill นู่นนี่พอเข้าเซิร์ฟจริงๆ skill อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามานะครับ สนับสนุนช่องนะ มีทั้ง ห้า บาท สิบ บาท จนไปถึง ร้อย สองร้อย เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ไม่คิดว่าช่องนี้จะมีคน donate นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็บ่น บ่นพูดด่าทำทำเรื่องเหี้ยๆทำอะไรโง่ๆไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ยังมีคนชอบนะครับ ก็ donate กันเข้ามาได้นะครับสนับสนุนช่องกันได้นะ ค่าขนมผมนะครับ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายไปแล้ว แล้วก็อาจจะทำพ่องูด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยคิดเห็นยังไงนู่นนั่นนี่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาสไตล์เนี้ยนะ ก็จะมาบ่นว่าเออมันมีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ยังไงเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมไปจริงๆละ